ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มก็มาติดตามเลขปู่สามแปดเนาะครับเนาะมาพอทีมงานหลายมือนี่ ครับมานำกัน อืม ปู่สาม สามแปดเพิ่นก็ให้ เจ็ดสองเจ็ดสี่เนาะครับเนาะให้บนไปออกล่าง
สองเจ็ดสี่เข้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่ อ่า
ล่างเสย
ผู้ให้บนแต่มาลงล่างพี่น้องที่ครับผมเอามาตามกับพี่น้องที่ครับผมว่ามื้อนี้เป็นยังไง
มาอย่างน้อหลายจังเนาะ
เออ
มาอย่างนี่เอาบุญบ่
มาเอา
เอามาเอาบุญมาบุญ
อ่าพี่โทษมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
ก็เป็นบุญ
เจ๊แดงก็มา
กันเยอะ
เอาอยู่หน้าประตูคุณก็มีเสียสีขาว
อันนี้ก็แม่แดงครับ
ครับสวัสดีไหมครับสวัสดีไหมครับเจ๊แดงครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้
ครับผม
ใส่สีขาวจัดผ่านมาปูเอ้ย
ครับ
เจ๊แดงก็มา
ปูเบิ่งปูบัดนี้ก็มา
เห็นรถมาหาน้ำคนมาหาแล้ว
กราบน้ำมาแล้วบัดนี้
สี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่มันจะเขาทั้งบนทั้งล่างได้ผู้เห็นบ่เดา สี่เจ็ด
ครับมาครบล่าง มีศูนย์มีหนึ่งมีสองเอาเดี๋ยวปู่จะหันดูเลย
หันในเจ้เบิ่ง
เออเป็นหาในเจ๊แดงเบิ่ง
หันในตะเจ้เบิ่ง
ตรงนี้เนาะ
อืม
ครับผม
สี่เจ็ด
เอ้า
มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีเจ็ดแต่ปูวงกลมให้ ตัวเด่นคือศูนย์กับสองนะพี่น้องที่ครับผม
อันนี้
วันนี้วันนี้
ครับงวดนี้
อันนี้ล่างบ่ปูหั่น
ล่างล่างล่าง
ล่างมีศูนย์
นั่นละอันนี้ว่าขึ้นไปเฮ็ดให้
ครับ
เดียวเพียงบอก
อ๋อ
เอาล่างปูก็ให้มาแล้วบัดนี้
หลายคน
มีมาครบล่าง
โอ้จากหลายหลายมีหมองเขาบ่
ก่อนบ่ปู
เอออันนี้หักหักก้อนนี้เด่นนี่ที่นี่ที่เจ็ด ครบล่าง
ปูถามนี่ครับผมปูมันบ่ครับผม
อันนี้เขาจะเจ็ดสี่
ซื้อบ่กลับ
เอาแตะเก็ตตีที่ปู
เจ็ดสี่อย่างเดียวเนาะ
เก็ตซีอย่างเดียวครับผมเนาะ
อันนี้พันนี่สี่เจ็ดนั่นปูก็ยังว่าอยู่เขาทั้งหมดทั้งล่างสี่เจ็ดเจ็ด
ครับ
ครับผมปู สี่เจ็ดเจ็ดสี่ที่ปู
เอาไป
เอาวันนี้ ปูปูจับคู่ไปครับผมเอาเอาเลข
ปูให้
บัวนี่เด้ศูนย์สองนี่
ศูนย์สอง
เออ
จังหวะปู
ศูนย์สอง
ปู มาครบบนเขาบ่ครับผม มาครบบนมาครับผม
มาข้างบนมีสี่มีเจ็ด
โคบบนบ่
ครับผมปู
อ่ะครบ
เขาบ่งวดที่แล้วนี่ครับ
เข้าแล้วเนาะเข้ามาสามตัว
เจ็ดสามสามเจ็ด
โอ้ขออนุญาตให้ เอฟ ซี ผมเบิ่งเนี่ยมาครบล่าง
ใส่พ่อแต้มใส่พ่อแต้ม
มาครบล่างมาสั่นเนี่ย
มาครบล่าง
เมียน
นี่เด้
ศูนย์หนึ่งสองสาม
เจ็ดสี่สี่เจ็ดมันตัวเดียวกันทั้งบนทั้งล่าง
ตัวเลขนี่
เลขหกตัวเอฟ
เอาแต่เจ็ดสี่อย่างเดียวเลย
ซี มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีเจ็ด มาครบล่างนะครับเด้อ
ศูนย์หนึ่สองสาม
เสียงดังครับผมเนาะหลายช่องมากครับผม
แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ
ไอ้ซ่องก็เป็นหยังดอก
ไม่เคยมากกับมากเนี่ยเจ๊แดง
หนึ่ง
กระเดียนมากเนาะ
เจ๊แดง
บ่เคยมากบ่เคยมาก
บ่เคยมาก
เรามาอยู่มันต้องโดน
สิมาเบิ่ง
ครบล่างครบล่าง
มาครบล่างที่ปู
เดือนก็เลยมาเลย
ปูยังว่าสี่เจ็ดเจ็ดสี่มันทั้งบนทั้งล่างได้ปูแบบแต่เจ็ดสี่
อืมครับผม
เอาเส้นใจยากเก่าเจ็ดสี่
แล้วปูถามเนี่ย ลูกสาวปูถือบ่ครับผม
ถือก็เขาถือตัว
โอ้ยถือก็จะ
เพิ่นไหมาวันนะครับผมเนาะหนึ่งกับสองครับผม เข่าหนึ่งครับหมู่บ้านนี่ครับ
กดตัว
ปูจับคู่ให้เลยบ่นี่
เออนี่ดิกันนี่เด้นี่
บ่บ่ไอ้ไอ้งวดเมื่อกี้
เออนี่แหละผู้ว่ามันเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ้าบทตารางแล้วบัดนี้ปู่เพิ่นบ่เอาสี่เจ็ดเนี่ยว่ะ
วงกลมศูนย์กับสอง
เอาแต่เจ็ดสี่
ศูนย์กับสอง
ได้ยินเสียงปูครับผมเนาะ
บ่ได้ยินเสียงปูแล้ว
งวดนี้ก็มาตัวเก่าบ่
เรียกบนสามเด้อ
ฮะ
บนสามเด้อเด่นสามเด้อ
เอาบนสาม
เจ็ดสาม
เฮ้ยปู
ปูจับปูให้ศูนย์สองตัวเดียวเลยบ่
เบิ่งหยัง
ใส่
ปูยกไปแล้ว
ล่าง
เออ
ไป
ครบล่าง
ครบล่างที่ปูเป็นตัวปูดิหกตัว
ปูจับปูให้แล้วบ่
อ๋อนี่ครับผมเนาะหกตัวครับ
ปูว่าล่างเด่นสามบ่เมื่อกี้นี่
บนเด่นสาม
สาม
บนสามถือว่า
แล้วปูลูกสาวปูถือลายบ่ครับผมปู
เอาเอาปูเขาได้จับปูให้บ่
ปูปูเด่นสามปูจับปูตัวไหนปู
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ด
ปูออกเจ็ดสามสามเจ็ดเด้อเลขบน
อันอันนี้มาครบบน
ยังบ่ปู
โอ้เข้ากันกับเล
สามเจ็ดเจ็ดสามเด้อบนเด้อ
เอ้านี่เป็นทั้งบนทั้งล่าง
สามนี่
พี่พี่
โอ้ยมาคัดซ้ำใจ
พี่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 
มาซื้อได้ซ้
พี่
โอ้นั่นบ่เขียนให้แล้วบ่ใส่ด้วยล่ะ
คือสิเขียนหลายอันแท้
เออนั่นแหละเพิ่นเพิ่งเพิ่น
ใส่ด้วย
นั่นแหละ
อ๋อ
เอามาที่
เขียนมากเขียนมากวันนี้
เขียนใส่
หลายช่องมากเลยครับผม
ไปตะบน
เอาพี่น้องที่ครับผม
ไปตะบน
บนได้พี่น้อง
บ่อันนี้ล่างปูก็ให้อันนี้
ใส่สามตัวเดียวเด้อ
ล่างเพิ่นก็หาตัวนึง
เอาลายมือปูดิหน้ามันขังปู
ไป
เขียนเอาโลดที่กัน
เขียนเอาลวด
เอาพี่น้องที่ครับผมบน
ล่างปูล่างปูจับปูตัวไหนปู
ศูนย์สองศูนย์สอง
หก
ล่างศูนย์สองปู
แปดเก้า
ตัวเลขตัวนี้ดังได้ไหม
เอาแคปแคปหน้าจอไว้
สาม
มันจะดัง
สี่หก
ผมไปเลยดิ
เจ็ดแปด
เจ็ด
ไปแล้ว
แปดเก้านะครับผมมาครบบน
เจ็ดสามแปด
ปูจับปูให้
ดังแน่นอนตัวนี้เฝ้าซื้อเด้อ
เจ็ดสาม
เสียงมึงดังกว่าเลข
ครับผม
ห่วย
สามเจ็ดนะครับพี่น้องที่
จะถูกมาสามเดือนเดือนสามแห่ง
มันดูว่าปู
พี่น้องที่แคปหน้าจอไว้เด้อ
ให้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
อ่ะอันนี้มาครบบน
บนหรือล่างปูสาม
มาครบบนเลย
บน
สามเจ็ดตัวมาสามตัวเลย
หกตัวหกตัว
เจ็ด
เจ็ดใจล่ะ
นี่ดิหกเลขหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกบ่
หกตัว
หกตัวบ่
ตัว
โอ้นับผิด
หกตัว
สามสี่หกเจ็ดแปดเก้า
บนวิ่งสามสามเจ็ดเจ็ดสาม
อันนี้
ล่าง
พี่ล่าง
ล่างตัวเดียวมันนี่
เอามาเรียงกันเลยเนี่ย
ศูนย์สอง
ล่าง
เออ
ล่างมาครบล่างศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ด
ครับผม
ให้ศูนย์สองตัวเดียวครับผมเนาะศูนย์สองเม็ดเดียว
เบิ่งกันได้มันล่มพี่น้องที่มันล่มนิดนึงวันนี้มากับสายล่ม
อากาศมันเย็นเนี่ย
ครับผม
อีสานเป็นสกลมือ
เอาล่างนะครับพี่น้องที่ล่าง
เจ๊ปูมันอยู่ครับผม
มาครบล่าง
ใจคือก็ละ
นะครับผมมาครบล่าง
สาม
คือกันแล้วก็
ใจสาม
ดังแน่นอนวัน
เอาข้างล่างวิ่งตัวใดปู
อัน
เอา
ร่าง
มาครบล่างมีศูนย์
ปูยังมาบอกวิ่งล่าง
มีหนึ่งมีสอง
ปูล่างวิ่งตัวใดปู
ศูนย์สอง
วิ่งศูนย์
บ่วิ่งไหมวิ่งไหม
มาศูนย์เนี่ย
ยังบ่วิ่ง
วิ่งศูนย์บ่วิ่งตัวเดียวไหมปู
เราคำนวณอยู่เราคำนวณ
เจ๊ปู
อันนี้ก็ตลอดนี่ก็ได้
แม่นบ่
นี่ศูนย์
ของแขกบ่ปู
นี่เจ็ดเลยไม่ไม่เจ็ดบ่
บ่ปูของแขนบ่
ของแท้
โค้งสุดท้ายบ่มีอีกบ่เนาะปูบัดนี้
บ่นี่เจ็ดบ่
ครับผม
จัง
สิบ่เปลี่ยนตัวเลขอีกบ่
บ่บ่บ่เปลี่ยนเด้อบ่ได้เปลี่ยนอีก
เอฟซีว่าเปลี่ยนดูดู
บ่
บ่เปลี่ยนเลย
เขายุ่งตัวนี่เก็ตซีซีเก็ต
ปูบ่เปลี่ยนดิ
บ่บ่เปลี่ยนเด้อ
แม่น
แม่นบ่
ข้อสำคัญตัวนี้ไปจับค่ะท่านผู้ชมเนาะ
บ่เปลี่ยน
นี่ล่าง
อ่า
ที่มันเคยจับจับถูกตลอด
เก็ตซีให้บนออกล่าง
บ่บ่คือมีคือมีเจ็ดอ๋อ
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์หนึ่งสอง
ปูปูล่างวิ่งตัวใด
เอฟซีบ่เห็น
วิ่งศูนย์
ล่างวิ่งศูนย์
ล่างด้วยวิ่งศูนย์
เด่นล่างศูนย์เม็ดเดียวพี่น้องที่ครับผม
ครับผมปู
นี่
ศูนย์สอง
ปูสูตรนี่น่ะบ่เขาปูเนาะ
รวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ
นี่เดี๋ยว
สู่สู่ไม่เฮ้า
ใส่ปู
บน
ตลอด
วงกลมไว้เนี่ย
มาครบบน
ตลอดเลย
ล่างวิ่งศูนย์
เก้า
ล่างวิ่งศูนย์บ่
ล่างวิ่งศูนย์
เก้าสอง
บนวิ่งสามนี่
หก
นะครับพี่น้อง
สู่ไม่สู่ไม่เฮ้า
ครับ
เอาเด็ดสเกาว
ตั้งรักไม่
เอาแคปหน้าจอ
บอมันจังสังเกตนะนะ
ครับผม
คือเลขสามตัวนี่มันจัง
วันนี้มงกบกันมาปูวันนี้
ศูนย์
อันนี้มันจะบอกว่ามาครบบนสามสี่หกเจ็ดแปดเก้า
สองเลย ครับผม
เด่นไม่ที่สามเนาะ
เจ็ดทั้งบนทั้งล่าง
เจ็ดสามสามเจ็ดตัวเดียวแล้วก็อันนี้ก็มาครบล่างก็มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีเจ็ดใครชอบหลังไหนก็จับแต่ว่าปู่ก็จับให้อยู่ที่ศูนย์สอง
เด่นศูนย์
เนาะเด่นศูนย์ซับนี่ล่ะ
ครับผม
มือบุญเนาะเลขมันของก็ยังศิลา
ปานบุญ
กาวเชียงหนังก็คอยเนี่ย
ปูว่าปานบุญ
นี่ครับผมเอาล่างศูนย์สองวิ่งศูนย์เม็ดเดียวมาครบล่าง
เอา
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ด
เป็นมากกันหลาย
มาครบบนสามสี่
มากันคักกันแน่กูบาทเด้อ
บ่ดังแท้
ครับผมปู
เอานี่ครับผมมากันเต็ม
สี่เจ็ดที่
บ่บ่ดังเลยเนาะส่วนเฮาสิได้พอกันแต่ละที่เนาะ
ครับผม
มันก็ธรรมดานั่นแหละท่านผู้ชมที่ว่ากัน
หลายศูนย์ยังมาเข้า
หลายคน
เจ็ดที่ที่เจ็ดยิงมา
เอานี่ครับพี่น้อง
ครับผมปู
ทีมงานรายๆก็พอกันทีมงาน
เบิ้งพี่
ศูนย์
มันเสียงดังเฮงเด้เนาะหลายคน
เบิ้งพี่เบิ้งพี่
แต่ว่าตัวเลขเขาก็เบิ่งเอาตัวเลขเขานั่นล่ะ
ครับผม
แต่ว่าเบิ่งเขาบอกไปนำเมือง
ศูนย์สอง
ส่วนที่พ่อมันจบกัน
ศูนย์สอง
ตะเลียงบอก
กลับมาปูศูนย์สองปู บ่กลับบ่
พี่น้องที่ครับ
ครับ เอฟซีปู่สามแปดนาะครับเนาะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปล่อยต่องวดบนมาครบบนนะครับ เอฟ ซี
เด่นบน
มีสามมีสี่มีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามาครบบน
มีสี่มีหก
ส่วนปูจับคู่ให้มีเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ
เด่นที่
บน บนวิ่งสามนะครับเด้อ
พี่น้องที่
ใส่ปู
มาครบล่าง มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีเจ็ดเด่นที่ศูนย์ปูจับปูให้ศูนย์สองเม็ดเดียวแค่พี่น้องที่ครับผม
ครับผม
นี่นี่เอาว่าใส่
หน้าจอไว้
หาหนึ่งเจ็ดติปูปู
เออนี่กูจับใส่เจ็ดมันมักเจ็ดห้า
ปูบนมันปูให้วิ่งสามนะครับ เอฟ ซี
ครับผมปู
จับคู่มีเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับเด้อ
ครับผม
ส่วนล่าง
ไทยเข้าหนึ่งก่อน
ล่างมีมาครบล่างมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่โอ้มีสี่มีเจ็ดนะครับเนาะ
ปูว่าครับผมล่างตรงๆไม่ต้องกลับบนเม็ดเดียวเจ็ดสามสาม
ล่างวิ่งศูนย์ตัวเดียว จับคู่ศูนย์สองนะครับเนาะ
ครับหน้าจอนะครับผม
แคปหน้าจอครับผม
นี่ครับ
อ่า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ
ศูนย์สอง เจ็ดสาม สามเจ็ดบน ล่างเม็ดเดียวบนเม็ดเดียวครับผมปู่สาม
ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ
แปดปล่อย
ลักร้อยหามัน
ครับเอาไว้พอกันคลิปหน้า
หลักร้อยหลักร้อย
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ที่ด่านคุณเนาะออกหนึ่งเก่ากับผมออกหนึ่งเจ็ด
หลักร้อยผู้หนึงจับแม่นเด้อ